สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับ เช้านี้ผมอยู่บนถนนสาย อุทุมพรพิสัยห้วยทับทันนะครับ ซึ่งเขากำลังมีโครงการ ก่อสร้างถนนเป็นสี่เลนแล้วนะครับ โดย ปกติแล้วถนนเส้นนี้นะครับ ถนนเส้นนี่แหละครับ อุทุมพรพิสัยนะครับอำเภอ อุทุมพรพิสัยไปยังอำเภอห้วยทับทันนะครับ ก็จะเป็นถนนสองเลนแบบนี้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ซึ่งตอนนี้เขามีโครงการนะครับก่อสร้างถนนสี่เลนแล้วนะครับ จาก อำเภออุทุมพรพิสัยไปยังอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือ เขาเรียกถนนสองสองหกนะครับ ถนนหมายเลขสองสองหกนะครับ สองสองหกก็มาจากทางโน้นแหละครับ จังหวัดสุรินทร์ มาจากทาง ที่มันผมไม่รู้นะครับว่ามันเริ่มต้นมาจากไหน แต่มันจะมาจากสุรินทร์แล้วก็ อำเภอ ศรีขอรภูมิสำโรงทาบห้วยทับทัน อุทุมพรพิสัย แล้วก็ไปยังจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือถนนสองสองหกนะครับ เขากำลังจะปรับปรุงกำลังจะก่อสร้างขยายถนนเป็นสี่เลนนะครับ ช่วง จากอำเภออุทุมพรพิสัยไปยังอำเภอห้วยทับทันนะครับ ก็เริ่มก่อสร้าง ออกมาจากอำเภออุทุมพรพิสัยได้ เยอะพอประมาณนะครับ และก็ยังมีโครงการก่อสร้างสะพาน ข้ามอ่าเขาเรียกอะไรครับสะพานข้ามทางรถไฟด้วยนะครับ ตรง ก่อนเข้าตัวเมืองอุทุมพรพิสัยจะมีรถไฟข้ามนะครับ เขาก็จะมีโครงการก่อสร้างสะพานให้รถยนต์เนี่ยข้าม ข้ามทางรถไฟด้วยนะครับ ก็ถือว่าจะสะดวกนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อน ถ้า มีรถไฟมาก็ต้องมีไม้กั้นลงรถก็ต้องติดยาวกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ ดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการ รีวิวถนนสองสองหกนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ